เคยท้อกับชีวิตไหมครับ
ไม่เคยเพราะว่าเราก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างไปไม่ได้ก็ต้องคานไปอ่ะ
น้องแม็ก เด็กพิเศษยอดกตัญญู ชีวิตแสนรันทด พ่อแม่เลิกราต้องระหกระเหินมาอยู่กับย่า ที่บ้านเช่าเก่าๆ ในพื้นที่ซอยชุมชนริมโขงบ้านเวียงใต้ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย แม้ต้นทุนชีวิตจะยากจนแสนเข็ญ แต่น้องแม็กก็ไม่เคยยอมแพ้กับชีวิตค่ะ ตอนเช้าปั่นจักรยานเก่าๆไปโรงเรียน ตกเย็นน้องแม็กก็จะไปช่วยย่าขายห่อหมกปลาที่ตลาดนัด และน้องแม็กยังเก็บขยะขายเพื่อหาเงินประทังชีวิตในแต่ละวัน ทีมข่าวเพจอีจันภาคเหนือ ร่วมกับชมรมสื่อออนไลน์ และพี่เมย์ผู้จัดการดาราพี่อ้ำอธิชาติ ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือน้องแม็กอายุ 15 ปี เด็กพิเศษยอดกตัญญู และย่าเขียวอายุ 70 ปี ที่รับเลี้ยงน้องแม็ก แม้ย่าเขียวจะอายุ 70 ร่างกายไม่แข็งแรงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ย่าเขียวก็ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตหาเช้ากินค่ำ ไปหาปลา หาใบตอง มาทำห่อหมกปลาขายทุกวัน เพื่อหาเลี้ยง3ชีวิต แม้จะอยู่ในบ้านหลังเก่าๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความรักที่ย่าเขียวมอบให้กับหลานๆ
ตอนนั้นเขาเลิกกันน้องแม็กประมาณ 8-9 ขวบนี่แหละ พ่อแม่เขาเลิกกันทีนี้มันก็อยู่กับยายเขาทางโน้นแล้วก็เวลาเขาจะกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลุงเขาไม่ให้กิน เวลาจะอยากกินขนมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้กินเขาก็โยนถุงเปล่าให้กินทีนี้เขาก็เลยโทรไปหาพ่อเขาบอกว่าพ่อมาเอาผมไปหน่อย ผมไม่ได้กินข้าว ลุงไม่ให้กินแม่เขาบอกว่าแม่ไม่ได้ส่งเงินมามันก็ไม่ต้องกินเขาพูดอย่างเงี้ยพ่อเขาก็เลยไปเอามาแล้วก็เลยเอามาอยู่ด้วยเลย 3-4 ปีนี่แหละ ครูเขาบอกว่าเด็กมันผิดปกติเด็กมันอยู่ไม่นิ่งอ่านก็ไม่ได้เขียนก็ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอเอาไปหาหมอแล้วก็เอาไป เช็คดูเขาบอกว่า สติเขาไม่ความจำสั้นก็ไปหาหมอก็หมอก็เอายาให้กินมาตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาจำอะไรได้ขายไปขายของขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทอนเงินถูกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาไม่อยู่ป.5
ตอนนี้เขาอยู่ม.
อยู่ม.2
ทุกวันก่อนไปโรงเรียนค่ะ น้องแม็กจะช่วยทำงานบ้าน ช่วยกวาดบ้าน และกินข้าวเช้าที่บ้านเพื่อช่วยย่าประหยัดค่าข้าว ซึ่งทุกวันค่ะ ย่าเขียวจะให้เงิน 20 บาท ให้น้องแม็กติดตัวไปโรงเรียน น้องแม็กก็จะปั่นรถจักรยานคันเก่าๆ ไปโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ซึ่งรวมระยะทางไปกลับประมาณ 6 กิโลเมตร
ชายสาธิตนะครับ ตอนนี้เหมือนจะเป็นโรคสมาธิสั้น มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นด้วยผมมองนะครับจากการที่ผมสอนก็สามารถเข้ากับเพื่อนได้ข้อนี้ผมยังให้รับผิดชอบในเรื่องของการเซ็นอะไรใบรายวิชาที่เขาสอนครับ ก็สาธิตก็เป็นเด็กยากจนนะครับเนาะจากการที่ผมได้ลง ไปเยี่ยมบ้านครับก็ได้เห็นสภาพบ้านก็ ไม่ดีเท่าไหร่ และซึ่งแกก็อยู่กับยายทางโรงเรียนก็ช่วยเหลือ ตอนนี้เด็กแกก็ได้รับทุนกสศ.
หลังเลิกเรียนทุกวันค่ะ น้องแม็กก็ไม่ได้ไปเล่นเหมือนเพื่อนๆคนอื่น น้องแม็กจะปั่นจักรยานไปที่ร้านหม่าล่าที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน ไปช่วยเก็บกวาดที่ร้านนิดหน่อย แม่สุรังเจ้าของร้านก็สงสารเมตตาค่ะ ให้เงินน้องแม็ก 20 บาท แต่ถ้าวันไหนที่ร้านขายไม่ดี หรือไม่มีขยะให้เก็บกวาด แม่สุรางก็จะให้กับข้าว ให้ขนม ให้น้องแม็กกลับไปกินที่บ้านกับย่า
เลิกเรียนมาเขาก็จะมาทำงานบ้าน ตอนที่ได้ทำห่อหมกปลาเนี่ยก็ถ้าบอกว่าวันนี้ใบมะกรูดไม่มีนะเขาก็ไปเก็บใบมะกรูดมาเก็บใบมะกรูดมาแล้วเขาก็จะมาทำหั่นตะไคร้หอมแดงข้าวมิ้นแล้วก็กระเทียมเขาจะเตรียมไว้ให้หมดเอาผักหอมผักชีต้นหอม ใบมะกรูดเขาก็เอาไปล้างมาหั่นหั่นหั่นไว้ให้รอแม่ก็มาทำกับเคี่ยงมาปั่น เคี่ยงแล้วก็มาปรุงเคี่ยงแล้วก็พอเขาเสร็จแล้วเขาก็จะนั่งของเขาพอทำเสร็จเขาก็เก็บไปล้าง
รายได้เนี่ยแม่มาจากไหน
จากรัฐบาลเนาะเงินผู้สูงอายุเดือนละ600อ่ะ65มันยังไม่ถึง700ไง
เราต้องทำอาชีพเสริม
ค่ะรายจ่ายแต่ละเดือนมันก็ลำบากอยู่เนาะเราขายห่อหมกปลาก็กำไร100 200อะไรอย่างเงี้ยข้างนอกไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยว หรือไปนั่งกินหมูกระทะตรงไหนไม่เคยเลย ไม่เคยพาเขาไปนั่งกินถ้าเราไปกินวันนี้200-300แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรมากินถ้าเขาบอกว่าย่า อยากกินหมูปิ้งก็ไปซื้อ50 บาทปิ้งให้เขากินแล้วก็ ย่า อยากกินไก่ย่างเอาไปซื้อมา30 บาทเขาก็กิน
เคยท้อกับชีวิตไหมครับ
ไม่เคยเพราะว่าเราก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างไปไม่ได้ก็ต้องคานไปอ่ะไม่คิดว่ากูท้อกูเหนื่อยกูไม่เอาอะไรแล้วไม่เคยคิดเลยถึงทุกวันนี้เดินแทบจะไม่ไหวเวลานั่งลุกแม่ก็มาอุ้มลุกย่าอย่าเพิ่งเดินนะย่าอย่าเพิ่งเดินยืนก่อนเขาก็มาเกาะหลังแล้วเขาก็มาดันเอวให้ก็บอกว่าไม่ต้องดันแรงนะเดี๋ยวมันหัก ตรงนี้มันไม่ใช่ที่บ้านของเราไม่รู้ว่าเขาจะยึดไปวันไหนถ้ามีเงินก็ไปซื้อที่บ้านให้เขา
ตอนนี้เก็บได้กี่หมื่นแล้วครับ
โอ้ยตอนนี้ยังไม่มีเงินหมื่นเลย <laughs> ไม่รู้จะบอกตัวเองว่าไงต้องสู้ต่อไปค่ะไปไม่ได้ก็ต้องคานไปต้องสู้
ทีมข่าวเพจอีจันภาคเหนือและชมรมสื่อออนไลน์ได้มอบเงินให้น้องแม็กและย่าเขียว 2,000 บาทไว้ติดตัวพร้อมทั้งมอบชุดนักเรียนใหม่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องนมน้ำมันพืชไว้กินประทังหิวและยังช่วยเปลี่ยนมุ้งใหม่ให้น้องแม็กและย่าเขียวได้นอนค่ะ
คืนนี้น้องเขาจะได้นอน เขาเรียกว่านอนสบายขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของยุงลายนะครับช่วงนี้ยุงลายเยอะมากฝนฟ้าก็ตก
ทางคุณเมย์ผู้จัดการและพี่อ้ำอธิชาติก็ได้เมตตาช่วยเหลือน้องแม็กเดือนละ 3,000 บาทไปจนน้องแม็กเรียนจบม.6 ค่ะ
แม็กอยู่ชั้นอะไรลูก
ชั้นอะไรลูก
ชั้นม.2 ครับทับ5ครับ
ม.2 ชอบเรียนอะไรเรียนเลขเรียนภาษา
เรียน ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยครับ ก็ตั้งใจเรียนลูกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือออกกำลังกายออกกำลังกายไหม
ก็ช่วงนี้
ออกกำลังกายปั่นจักรยานไปโรงเรียนแค่นั้น
ต้องออกเลยนะเพราะว่าเราเรียนดีเสร็จปุ๊บสุขภาพก็ต้องดีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราแข็งแรงขึ้นเราก็ต้องดูแลคุณยายด้วยนะ
ครับ
อีจันช่วยสานฝัน เติมความสุขเล็กๆ พาน้องแม็กและย่าเขียวไปกินหมูกระทะค่ะ
เป็นไงน้องแม็กอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแบบยังไงโอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
ยอด อร่อยไหมแม่ อร่อยทำยังไง น้องแม็กครับเป็นไงบ้างครับเมื่อวานเราไปนั่งทานหมูกระทะกันมา
อร่อยครับ
มีความสุขไหม
มีครับ
แม้ชะตาชีวิตของน้องแม็กและย่าเขียวจะลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่ทั้งคู่ก็ใช้ความสามารถในการทำห่อหมกปลาเพื่อแลกเงินประทังชีวิตในแต่ละวัน ใครที่อยู่จังหวัดเชียงรายไปอุดหนุนห่อหมกปลาห่อละ 25 บาท ของน้องแม็กและย่าเขียวได้ที่ตลาดเชียงแสนและตลาดนัดใกล้เคียงนะคะ